แย่งไปครับณัฐพงษ์ณัฐพงษ์ลุยขึ้นมาแล้วยิงลูกนี้
บอลมันมั่นใจแล้วอ้าวหลุดหลุดมาเลยครับหลุดซิปโควิดหลุดหลุดหลุดเดียวเดียวก็เรียบร้อยสิครับแบบนี้มาแล้วครับ
พร้อมแล้ว
ในเวลายกข้ามไปในโพ
เรียบเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยฮิวบิโก้
go
คิวบิกี้
go
กี้
พันเลยแม่งแทงวันเดียวไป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  go
go go go
go
โอ้โหทานุกิเก็บบอลดีขึ้นครับครึ่งหลังนี่เก็บบอลดีขึ้นเลยครับ แล้วแปะมาซัดลูกนี้ก็เข้าเลยครับโอ้โห โอ้โหทานุกิ
น้อย
แล้วล็อกที่ยิงเรียบร้อย
ไปออกอาบน้ำร้อนรายการตัวเอง
ไอ้จริงๆไอ้โอ้โหล็อกแล้วติดเรียบร้อยครับโอ้ได้จริงๆล็อกทีครับสองศูนย์นะ
ว่ามาดูว่าจะมีสูตรหรือเปล่าแค่นั้นเองยืนหลับแล้วจ้าต้องกิน potion นะจ๊ะ
อุ้ยแล้วโคกเรียบเรียบร้อย
มาแล้วไปขวา go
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 หรือไม่เราก็เป็นเนี่ย
โอ้แล้วมาดิซ้ายเรียบเรียบร้อย
ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้แล้วก็
เรียบร้อย
แล้วกลับมาณัฐพงษ์ณัฐพงษ์ออกมาขวา แล้วลูกนี้จับมา
โอ้โห มีเหมือนกันครับตามตีเสมอครับ
ขึ้นมานายน้อยนายน้อยให้ตรงนี้มาแล้วเดียวเดียวจับมาทัดอีกแล้วแล้วสวบเลยครับณัฐพงษ์
ได้ครับศิวกรไหลมาซิปโควิดบงแล้วก็มาแล้วครับ ประตูที่รอคอยครับของขอนแก่น
นายน้อยให้คืนมาณัฐพงษ์และเจียโฮชนและซ้ำเรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์นะคราวนี้คราวนี้เป็นขอนแก่นบ้างครับขึ้นนำต่อมาณัฐพงษ์และได้ได้จนได้ครับณัฐพงษ์ครับนี่ครับเอาคืนจะได้หลังจากที่พลาดก่อนหน้านี้ครับ สองหนึ่ง ขอนแก่นขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับมานายน้อยนายน้อยหลุดมาได้ไหมและหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหบุรีรัมย์หลุดก่อนไม่ได้เจอขอนแก่นทีเดียวรู้เรื่อง